ก็วันนี้พี่จ้อนมีสารมาพูดคุยในรายการกับเราไหมคะพี่จ้อน
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจ้อนมีแต่ข้อมูล QFS นะคะ
เชิญเลยค่ะพี่จ้อน
มันเมื่อสักครู่ที่เห็น ครูใหญ่บอกว่ากาแล็กติกเขายกเลิกแล้ว แต่ว่าเขา เมื่อสักครู่นะคะ มีข้อมูลเขาบอกเขายืนยันว่าเขาจะยังคงทำต่อไปแล้วก็ QFS เนี่ยมันไม่ใช่ความฝัน มันไม่ใช่ความฝันแล้วเขาตั้งใจที่จะทำจริงๆ เขาบอกว่าตอนนี้กองกำลังติดอาวุธระดับโลกอะ ของ QFS ทั่วโลกของ Gesara เนี่ยเขาทดสอบสัญญาณเขากำลังทำการทดสอบสัญญาณที่จะเปลี่ยนแปลงอะ แล้วก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งได้ไปจนไม่ทราบว่าข้อมูลจริงหรือเปล่า เขาจะไปปฏิวัติทางการเงินนะซึ่งขณะนี้เขาบอกว่าเขาประชุมสุดยอดความลับสุดยอดของบริดอะ
อ๋อ
ปีเนี่ย
ถามพี่ต้นนิดนึง
2014ค่ะ
ข้อมูลนั่นคือ
แล้วเขาบอกว่า
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาว่า จะทำให้ได้ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ ถามนิดนึงนะคะอันนี้ไม่ใช่ศาลใช่ไหมแต่เป็นฟังกลุ่มนั้นเขาบอกมาใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ฟัง อันนี้ไม่ได้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาเมื่อสักครู่นี้
เป็นศาลเหรอ เป็นศาลเหรอคะ
เป็นสาร พี่ต้นก็ไม่ทราบแล้วเขาก็บอกว่า
ศาลภายในใช่ไหม
สกุลเงินเนี่ย อันนี้เขาบอกมาอย่างนี้นะคะพี่ต้นไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าจะถามผู้ใหญ่
ศาลภายใน จากใครจากใครคะ
ไม่ทราบว่ามันออกมาเองแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
สกุลเงินอันนี้พี่ต้นก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะหรือไม่เคยอ่านนะคะเรื่องนี้
ค่ะ
สกุลเงิน เขาจะยกเลิกและเขาก็บอกว่าเขา จะไปใช้ ไปสนับสนุนให้แต่ละประเทศอะที่มีทรัพยากรในประเทศอะหรือทรัพย์สินในประเทศอะแทนสกุลเงินน่ะแทนสกุลเงินดอลลาร์เงินหยวนเงินเยนอะไรประมาณนั้นน่ะโดยไปใช้ทองคำแทนทองคำน้ำมัน แล้วก็พวก โลหะที่มันมีค่าน่ะไปเป็นแทนสกุลเงิน คือใช้ทรัพย์สินของแต่ละประเทศอะที่มีค่าน่ะไปแทนสกุลเงิน
อ๋อ อืม
ใน
ค่ะ
เป้าหมายก็คือในปีนี้แต่ว่าขณะนี้ที่เขาจะทำก็คือ ซอฟต์แวร์ควอนตัมคอมพิวเตอร์ ที่ขณะนี้จะเป็นระบบที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วก็ แฮกไม่ได้คือเขาจะทำให้มันแฮกไม่ได้
ค่ะ
ธุรกรรมทางธนาคารทั้งหมดอ่ะ
อืม
เขาจะทำแบบ QFS อ่ะเช่นแบบเงินดิจิตอลนะ ระบบเงินดิจิตอลแล้วก็เคลื่อนไหวทางเงินการเงินเนี่ย
อ๋อ
จะถูกเขาเก็บเป็นข้อมูลที่ว่าป้องกันการทุจริตป้องกันอาชญากรรมทางการเงินอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะมี
อ๋อ
โทรศัพท์ควอนตัมด้วยนะคะ
อื
คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
เงินดิจิตอลเด็ด ดิจิตอล
โทรศัพท์
เด็ด
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์รุ่นนี้จะไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะพี่ จะชาร์จกับไฟ
เดี๋ยวก่อน คุณติ้งคุณติ้ง
ชาร์จ ค่ะ
คุณติ้งค่ะพี่จ้อนกำลังพูดอยู่ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าตังค์ดิจิตอลน่ะเขาบอกว่าขณะนี้เขาจะทำให้มันปลอดภัยที่สุด แล้วก็การโอนเงินแล้วก็ 100% น่ะเขาจะทำให้มันปลอดภัยแล้วก็ เขาจะทำให้ได้ทั่วประเทศทั่วทุกประเทศอะทั่วโลกแล้วก็ แล้วตอนนี้เขากำลังมีการเคลื่อนไหวโดยมีกองกำลังด้วย กองกำลังของ TFS ของ Gesara เนี่ยแล้วเขาก็จะกำจัด เว็บแล้วก็สื่อที่โกหกหลอกลวงที่แบบว่า สื่อที่เปิด <coughs> เผย ให้กับชนชั้นสูง 1-2% ที่กลุ่มอำนาจเศรษฐกิจการเงินทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ซึ่งกลุ่มเศรษฐกิจ กลุ่มชนชั้นสูงเนี่ยที่เขาคุมอำนาจผู้นำระดับโลก และแล้วก็เขาก็รวย เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ระบบอันนี้รู้มาเองนะคะ
ค่ะ
โดยใช้ระบบ การเงินแบบเพียสอะคือส่วนต่างอะเหมือนเงินทอนบ้านเราอะคุณเล็ก
ค่ะค่ะ
เหมือน เป็นใช้ส่วนต่างแล้วเขาก็ร่ำรวยแล้วก็ทำให้ประชากรโลกอะเป็นระบบทาสของการเงินคือเป็นหนี้อะค่ะ เขา
ค่ะค่ะ
จะกำจัดพวกสื่อระดับโลกด้วยสื่อระดับโลกเอ่ยไม่ได้ เขาจะกำจัดสื่อมวลชนแล้วเขาก็จะมีการจับกลุ่มมีอะไร จับกลุ่มพวกนี้ที่เขา ให้ข่าวทางด้านเศรษฐกิจและการเงินเป็นประโยชน์กับชนชั้นสูงนะคะ
เข้าใจเข้าใจ
จะทำให้เป็นองค์กรเป็นทาสแล้วก็พวกนี้เดิมไม่มีใครแตะต้องได้แล้วก็ผู้คนก็หวาดกลัวแล้วก็ไม่มีใครแบบ ที่จะทำอะไรเขาได้สื่อพวกนี้จะโดนปิด แล้วก็จะถูกเปิดโปงการทุจริตที่ทำให้สังคมแล้วก็เศรษฐกิจสั่นคลอนไปทั่วโลกและเขายืนยันว่าเขาจะทำให้ได้และตอนนี้เขาจะเริ่มไปทดลองทำกับ
อืม
ในประเทศที่ มี อะไรนะกาแฟ ที่เป็นเจ้าของกาแฟอเมซอนเหรอเขาเริ่มทำด้วยที่ประเทศจีนเขาก็เริ่มทำแล้วก็ประเทศอะไรบราซิลเหรอเขาเริ่มทดลองทำ ที่ในแบบนอกชนบทอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็จะทำแบบ เหมือน reset ระบบการเงินน่ะ
อืม
reset แล้วมันก็คือจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชากรทั่วไปอ่ะอันนี้ป้าจ้อนจะขอถามครูใหญ่นะคะว่ามันจริงไหม ค่ะ
พี่จ้อนทวนนิดนึงเมื่อกี้ครูใหญ่สายหลุดออกไป ในประเด็นเรื่อง
ค่ะ
QFS ยืนยันว่า เงินเกสซาร่าไม่ได้ถูกยกเลิก
เขาจะ
พี่พูดใหม่ประเด็นนี้
เขา ยืนยันว่าเขายืนยันว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ความฝัน เขาทำไมมายืนยันตอนที่ครูใหญ่พูด เขาก็บอกว่า
อืม
จะดำเนินการแบบเต็มรูปแบบแล้วก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆโดยใช้ครูใหญ่อยู่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะ
โดยเขาจะยกเลิกสกุลเงินดอลลาร์เงินเยนเงินหยวนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไปใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในแต่ละประเทศอะมาเป็นเหมือนแทนค่าของเงินน่ะเช่น ประเทศที่มีทองคำประเทศที่มีน้ำมันมี โลหะที่มีค่าที่มีทรัพย์สินนะที่มีค่าของประเทศนั้นนะคะมาเป็นเหมือนแบบสนับสนุนมาให้เป็นเหมือนกับใช้แทนสกุลเงินนะคะ
อ่ะเอาทีละช็อตนะเมื่อกี้พี่จ้อนบอกว่าสารภายในบอกว่าเงิน
ค่ะ
Gesara ไม่ได้ถูกยกเลิก สารตรงนี้มาจากไหนพี่จ้อนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นสารภายในถูกไหมคะ ใช่ไหมพี่จ้อน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถามผู้ใหญ่เลยว่าสารที่พี่จ้อนได้รับนี่ผู้ใหญ่มองว่ายังไง
แต่ละคนก็ได้รับ การสื่อสารมานะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่ายังไงแล้วก็ ความรู้สึกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น นะครับแล้วก็เราก็รอดูต่อไปเพราะว่าการพูดถึงเรื่องอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดนะครับ ที่ กล่าวมาเนี่ยมันเป็นสารของเฮียนะครับที่พูดถึงเรื่องของ การเงิน แล้วก็ เราก็พูดถึงแนวโน้ม นะครับ นะครับ แล้วก็ ผ่านทาง เอเลนาเวลาเกตด้วย ก็จะ ท่านอาทามีพูดถึงนะครับ นอกจากที่เรา รับเองแล้วก็สื่อต่างๆเขาก็พูดถึงอย่างที่ผ่านเอเลนา เนี่ยนะครับ แต่ถ้าได้บอกว่า ฉันกำลังสื่อสารกับคุณ จากยานอวกาศของฉันในแง่มุม ที่เป็นจริง นะพี่น้องที่รักฉันทราบดีว่าพวกคุณทุกคนรู้สึกหงุดหงิดและผิดหวัง ที่การเปิดเผยกาแล็กซี่เนสลา Gesara และอื่นๆไม่ได้เกิดขึ้น คุณได้อ่านอยู่เรื่อยๆได้ติดตามข่าวอยู่มาตลอดว่ามันควรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาผ่านไป และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบนดาวเคราะห์โลก แหล่งข้อมูลไม่ได้บอกความจริงกับคุณ แผนเก่าไม่สามารถใช้งานได้ต่อไป เนื่องจาก แผนเหล่านั้นเหมาะสำหรับ 3D เท่านั้นไม่ใช่ 5D นะซึ่งมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีกลยุทธ์ใหม่ที่สามารถจับคู่กับความจริงหลากมิติ โดยเฉพาะมิติบนของโลกใหม่ได้ ท่านพูดถึงแค่นี้นะเรื่องเนสลาแล้วก็จะมาพูดถึง สิ่งที่เรียกว่าหมวกขาว White Hat ไม่มีอยู่จริง หรือผู้อาวุโสทางพันธมิตรของคุณ ก็ไปด้วยบุคคลที่ ต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงบนโลกแม่ไกอา พวกเขากระจายอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่กลุ่มใหญ่โตอะไรนักนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมคุณถึงต้องใช้เวลานานมาก ในการเห็นการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในโลกใบนี้ พวกเขาทำงานร่วมกับกองทหารบางกลุ่ม ที่มีความสนใจเหมือนกัน เพื่อดูโลกที่แตกต่างไป เพื่อดูโลกแตกต่างไป จากที่คุณมีตอนนี้ ข่าวดีก็คือตอนนี้จิตสำนึกมวลรวมของ คุณกำลังเพิ่มขึ้น และมันเป็นการชำระล้างการรักษา ความเป็นจริงของคุณ แล้วก็ ไปพูดเรื่องใหม่นะครับเรื่อง ของการ สกัดพวก ดาวเทียมนะครับที่มัน หล่น ที่จะเป็นอันตรายนะพวก ก็กำลังแสงของกระทะเนี่ย ก็ยิงนะครับสลายไปก่อนที่จะถึง สร้างความเสียหายในโลก นะครับรวมทั้งอุกกาบาตต่างๆสิ่งอื่นๆ นะครับก็เขาก็ไม่ได้บอกว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับแต่ก็บอกไปตามที่อ่านว่า มันไม่แมทกับ 5D นะครับมันเหมาะสำหรับ
เป็น น่าจะใช้ 3D มากกว่าที่เป็นต้นนั่นน่ะนะคะ ที่เขาบอกมาเนี่ย ที่ข้อมูลที่พระเจ้าได้น่าจะใช้กับ 3D ใช้กับมนุษย์ ทั่วโลกอะค่ะประชากรโลก น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็อันที่เขามาเผยแพร่ที่บอกว่าจะให้ผลประโยชน์ตอบแทนโดยที่เอาเงินไปลงทุนลงหุ้นอันนั้นมัน ไม่เกี่ยวกับเขาอะมันเขาโดนหลอกเองอะค่ะ ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับ Gesara ประมาณนั้นนะคะ ที่ว่าให้เอาเงินไปลงทุนเดี๋ยวจะให้ กลับคืนมา100 ล้าน200 ล้านอะไรนี้มันเป็น คนหลอกลวง พวกนี้เขาก็จะกำจัดด้วยค่ะ ประมาณนั้นเพราะว่าสื่อตัวนี้น่าจะใช้ในโลก 3D ไม่ใช่ 5D ถ้า 5D มันจะไม่มีเงินใช่ไหมคะ ถ้า 5D มันจะเป็น พลังงาน แทนเงิน อันนี้จะเป็นโลก 3D ซึ่งเนี่ยประชากรทั่วไปที่จะใช้ด้วยอะค่ะ digital wallet แทนสกุลเงินอะไรพวกนี้ค่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะของป้าจ้อนนะคะ
ก็พี่นนท์ก็ได้ตอบไปแล้วว่า สิ่งที่พี่นนท์พูดก็เป็นสารจากทันแอท่าบวกกับ เอเลนาใช่ไหม รวมทั้งสิ่งที่พี่จอนพูดก็บอกว่า ก็อาจจะเป็น ข้อมูล 3D แล้วก็อนาคตอะไรต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้ เรื่องของ สกุลเงินถูกยกเลิกก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ทองกับเงินใช่ไหมที่พี่จอนพูดถึงจะเข้ามามีบทบาทแทนที่ใช่ไหมคะพี่จอน
เขาจะใช้ทองคำเป็นหลักค่ะ
ค่ะ อ๋อทองคำเป็นหลัก
ใช้ทอง
ในการแลกเปลี่ยน
เป็นหลักโดย
ใช่ไหมซื้อขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
การผลิตสกุลเงินคือเมื่อก่อนเนี้ยประเทศมหาอำนาจโลกเขาก็สามารถผลิตได้ตามใจชอบของเขาไงฮะ
ได้ค่ะ
ตามใจชอบของเขาโดยประเทศเล็กๆของเราเนี่ยจะต้องใช้ทองคำ เป็นตัวหลักเช่นมีทองคำเท่าไหร่เราถึงจะสามารถผลิตธนบัตรได้ไม่เกินมูลค่าทองคำที่เรามีอยู่ แต่ประเทศมหาอำนาจเขาสามารถที่จะ ผลิตได้ตามใจชอบเขาถึงรวยไงคะ ทีนี้
อ๋อ
เขาก็ไม่ยอมกันแล้วนะคะทีนี้หลักเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมาทางแถบเอเชียนะคะ โดยที่ว่าจีนก็จะเป็นผู้นำอะไรเงี้ย แล้วก็ไทยก็ด้วยค่ะซึ่งก็มีปริมาณทองคำมากค่ะ
ไทย ไทยก็มหาอำนาจเหมือนกันนะใช่ไหม
ปริมาณ ไทยเป็นอำนาจค่ะเพราะว่าไทยเขาก็มีทองคำมาก
อืมไทยเขาก็ <laughs> เราก็คนไทยด้วยไทยเขาก็มีอำนาจมีทองคำมาก
แล้วต่อไปเนี่ยก็ เขาก็จะกำจัด ชนชั้นสูงที่มีอยู่ แค่1ถึงไม่เกิน2%นะคะ ซึ่งคุม
ทั่วโลกใช่ไหม
เศรษฐกิจทั่วโลกนะคะแล้วเขาก็จะ
อืม
พวกเนี้ยเขาก็จะกุมอำนาจของผู้นำแต่ละประเทศ
ค่ะ
ที่ดีแล้วก็ชนชั้นสูงอะไรแต่ชนชั้นสูงของเรา เป็นหลักนะคะ
ค่ะค่ะ
ชนชั้นสูงของบ้านเราเป็นหลักนะคะ
อืมอืม เข้าใจแล้วขอบคุณพระจ้อนมากๆเลยแล้วก็ได้ยินข่าวมาอยู่ว่าจริงๆแล้วชนชั้นสูงผู้นำของไทยเราเนี่ยรวมทั้ง ผู้นำทั่วโลกด้วยแหละก็ ทางท่านมีราใช่ไหมพี่นนท์ ก็ เขาอยู่ในกระบวนการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกหมดเลยนะผู้นำทั่วโลกน่ะ คือท่านมีราก็อยู่ข้างบนไงก็เป็นทีมของสถาบันกระติกนี่แหละ มีหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนจิตสำนึก ยกระดับจิตสำนึกแต่พี่นนท์พูดเรื่องนี้ขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อก็พูดถึงผู้นำระดับโลกกันนะ ที่ มีบทบาทสำหรับโลกตอนนี้และในอนาคตเนี่ย ข้างบนเขาก็จะมีการปรับจิตสำนึก ก็ไม่ต่างจากเรานะพวกเราก็มีการปรับจิตสำนึก แต่พวกเราเพียงแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจในทางบทบาทต่อการเมือง นะครับ เขาก็จะมีการปรับมีให้เทคโนโลยีในการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของข้างบน ครับผม
ค่ะค่ะก็ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลสอดคล้องกันเนาะที่พี่จอนพูดพี่นนท์พูดจริงๆไม่ได้ขัดแย้งกันเลย คือเป็นข้อมูลที่เรานำมาต่อจิ๊กซอว์กันแล้วเราก็เห็นภาพแหละว่าโอ้มันเป็นไทม์ไลน์ที่สืบเนื่องกัน นะคะ ประเด็นที่พี่จอนพูดเนี่ยก็มีอยู่พูดถึงเรื่องของการกำจัด elite หรือ Deep State หรือ บุคคล และผู้นำที่ เป็นส่วนที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนนะคะหรือมีเลือดของไทยแลนด์เยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยก็ เหล่านี้ก็จะถูกปรับเป็นจิตสำนึกนะคะ ยกระดับ เราจะได้ผู้นำใหม่ทั่วโลกที่รักประชาชน แล้วก็ ส่งเสริมความเท่าเทียมกันความเป็นกินดีอยู่ดีของประชาชนในอนาคตอันใกล้นี่แหละไม่ได้ห่างไกลจนเราไม่อาจมองเห็นได้ขอให้เชื่อมั่นและวางใจเพราะตอนนี้ทุกฝ่าย ทุกภาคส่วนทั้งภาคพื้นดินและภาคอวกาศนั้นร่วมมือกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว นะคะ ขอบคุณข้อมูลสำหรับของป้าจ้อนของพี่นนท์ และของพี่อัธา ค่ะเชิญค่ะพี่โอเชิญค่ะ
คุณเล็กค่ะมีหน้าห้องคุณมนนะคะบอกว่าเคยได้ยินว่าฝ่ายมืดต้องการให้มีเงินดิจิตอลไม่ให้ใช้เงินสดเพื่อคุมมนุษย์ ไม่ทราบว่า คุณมนใช่ไหมคะ จะเปิดไมค์ แสดงความคิดเห็นหรือถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะก็เคยได้ยิน ใน YouTube อะค่ะ เฉยๆอะค่ะ <laughs> เลยเขียนไป
อันนี้ก็มีส่วนนะคะสำหรับความคิดเห็นของป้าจ้อนนะคะดิจิตอลนะที่ฝ่ายมืดเขาทำก็มีแล้วก็เป็นผลประโยชน์ของผู้ที่คิดเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ ใช้ระบบส่วนต่างนะ ส่วนต่างเป็นผลประโยชน์ของเขาอะมันก็คล้ายๆระบบ fiat อะที่เป็นส่วนต่างอะเช่นมาเอากำไรในส่วนต่างแล้วก็ ตกลงแล้วคนที่ใช้ระบบนี้อย่างเช่นได้เงินมาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นระบบทาสต่อไปแล้วก็ตัวเองก็ต้องกลายเป็นหนี้ในภาพรวม ต่อไปแต่ของ Gesara เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำระบบแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า เขาจะทำได้ขนาดไหนเขาจะทำระบบของ digital wallet อะไรเนี่ยให้เป็นระบบที่ดีที่สุดแทนระบบของธนาคารนะคะ โดยที่ นี่แหละใช้คอมพิวเตอร์ที่แบบว่า ปลอดภัยที่สุดสำหรับ ที่จะแฮกข้อมูลแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับ ไม่ให้พวกอาชญากรอาชญากรรมให้ไม่คนมาทำอาชญากรรมทาง เรื่องนี้ค่ะ เขาจะทำให้ระบบมันปลอดภัยที่สุดแต่ว่า digital wallet ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มันก็จะเป็นระบบของทั่วไปก็อาจจะมี เป็นระบบของชนชั้นสูงที่ยังกุมอำนาจอยู่แต่พวกนี้เขาถ้าเขากำจัดไปได้เนี่ยเขา ก็จะทำระบบให้มันปลอดภัยที่สุดสำหรับ ใช้ซึ่งตอนนี้ปลอดภัยที่สุดก็คือแทนปลอดภัยกว่าเงินธนบัตรนะคะ เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
นะคะแล้ว ค่ะก็ขอบคุณข้อมูลพี่จอนนะคือเราก็ไม่อยากถามถึงเงินดิจิตอล 10,000 บาทในประเทศไทยเนาะก็เป็นอันว่า ในบางส่วนที่พี่จอนพูดนั้นก็ พอเข้าใจได้แล้ว ทุกท่านก็ไปคิดเอาเองนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนต่างที่เป็นผลประโยชน์ เราจะทำดิจิตอลไปทำไม ถ้าสำหรับประเทศไทยแล้วมันจำเป็นหรือเปล่า ตอนนี้ก็ไปคิดเอาเองนะตรงนี้เนาะ ท่านใดมีประเด็นแลกเปลี่ยนเชิญเลยนะคะยังมีเวลาพี่โอน้องไก่ น้องเมย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ พี่เล็กคะ
ค่ะค่ะ
สนุกมากเลยค่ะไก่ชอบฟังอยู่นะคะเรื่องที่มันเป็น อนาคตข้างหน้าถึงแม้เราจะรู้นะคะว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วก็เรารู้แล้วเราก็วางรู้แล้วก็แบบ เราจะ จัดการยังไงกับชีวิตของเราเราก็ไม่ต้องไปกังวลแต่ว่าอันนี้ไก่เหมือนที่ป้าจ้อนเล่าให้ฟังอะค่ะเหมือนไก่เห็นใน YouTube แวบๆอะค่ะระบบที่เขาจะทำให้มัน ไม่สามารถแฮกได้เหมือนประมาณว่าอันนี้ไม่ทราบว่าถูกหรือผิดนะคะเขาจะ verify ตัวตนนะคะด้วยควอนตัมสนามพลังงานของแต่ละคนเลยประมาณนั้นนะคะ
ป้าจ้อนจะตอบหน่อยไหมคะ
อันนี้ ป้าจอนไม่ทราบนะคะว่าเขาจะทำยังไง แต่อันนั้นมันใช้สนามพลังงานเลยเหรอแต่ที่พูดเนี่ยมันน่าจะเป็นระบบที่เขาทำสำหรับ 3D ที่สำหรับคน ทั่วไป น่าจะเป็นแบบนั้นที่ไปต้นรับมานะคะ ถ้าใช้สนามพลังงานมันจะเป็น 5D ไปแล้วมั้ง
มันจะเวอร์วังมากเลยเนาะป้าจ้อน
แต่มันก็อาจจะ มันไม่แน่ใจมันจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่าเรายังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ 3D แล้วเราก็เป็นมนุษย์ที่อยู่ในร่างกายที่อยู่ใน 3D อยู่ แล้วก็เราก็ทางจิตน่ะเราก็จะไป 5D 6D อะไรไป แต่ตัวเราก็ยังอยู่ใน 3D แล้วเราก็ใช้ระบบ การเงินที่มันอยู่ในโลก 3D อยู่ ใช่ไหมคะระบบการเงินการธนาคาร แล้วเราก็ยังผูกพันอยู่ในระบบเศรษฐกิจ ทั่วโลก ต้องกินต้องใช้แล้วเราก็อยู่ในระบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
ตรงนี้ป้าจ้อนจะให้พี่นนท์ตอบไหมคะหรือว่ายังไง
ดีค่ะตอบก็ดีค่ะ
<laughs> เชิญค่ะครูใหญ่
ครับ ตอนนี้ มันก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ แล้วก็เรา ยังสรุปอะไรไม่ได้ เราก็จะติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีการอัปเดตตลอดนะครับเรื่องนี้แล้วก็ข่าวมันก็มีทั้งข่าวเท็จข่าวจริง ข่าว ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ปัญญานะครับ ในใจของทุกคนก็ปรารถนาที่จะ ให้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีที่เอื้อประโยชน์ต่อทุกคน นะครับโดยการขาด การเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ คืนความเป็นธรรมความยุติธรรม นะครับให้กับประชาชนโดยที่ไม่ให้ใครมามีอำนาจกลุ่มอำนาจแล้วก็หาประโยชน์ดังที่ผ่านมาดังที่เป็นมานะครับ ถึงแม้จะเป็น ในโลก 3D ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ เราก็ปรารถนาที่จะให้ประชาชนได้ มีสิทธิ์มีเสียงลืมตาอ้าปากแล้วมีช่องทางในการใช้ชีวิตนะครับให้อยู่ดีมีสุข นะครับ อันนั้นคือความปรารถนา ของทุกๆคนนี่แหละนะครับที่อยากจะให้มันเป็นไป นะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ทุกคน มีช่องทางในการที่จะยืนอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ นะครับ โดยไม่ให้ใครมารังแก มา ขุดรีด เลือดกระปูดังที่เป็นมาเนี่ย นะครับให้จบให้สิ้นสักทีนะครับ ระบบทาส ระบบที่ โหดร้ายมันโหดร้ายนะครับสำหรับโลกมนุษย์ นะ แล้วก็ เห็นการทวงหนี้ การเก็บดอกเบี้ยรายวันการ เรียกว่าการหมดหนทางของคน มันน่าเศร้ามากเลย นะครับ ก็ปรารถนาที่จะให้ ระบบเนี้ยมันหมดสิ้นไปสักที แล้วก็ทรัพยากรถูกจัดสรรมาสำหรับ ทุกคนนะครับ ให้ได้รับความเป็นธรรมสักที นั่นคือปรารถนาจะระบบไหนก็ตามเถอะ ตอนเนี้ยคืนเกียรติและศักดิ์ศรีมาให้มนุษย์ก่อน นะครับ คนก็อดอยากนะครับ แล้วก็หิวตายก็เยอะนะครับในแถบแอฟริกาเนี่ย แต่บาง คนที่มันสุขสบายก็เยอะนะ อันนั้นแหละอยากจะให้มันแก้ไขไปสักทีนะครับผม
ค่ะพี่จันเคลียร์ไหมคะ
ค่ะเคลียร์ค่ะแต่ว่าป้าจ้อนก็จินตนาการพวกเราก็จินตนาการ ว่า ประชากรของโลก ของประเทศ น่าจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าหากว่า มันเป็นไปได้นะคะจะได้เท่าเทียมกัน ทั่วโลกอะค่ะเพราะว่าตัวที่ทำจริงๆเนี่ย ชนชั้นสูงจริงๆที่กุมอำนาจการเงินทั่วโลกอยู่เนี่ยเขาก็อยู่ในมิติที่สามเหมือนกับเราเพียงแต่ว่าเขาอาจจะถูก เดิมอะเขาจะถูกฝ่ายมืดควบคุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าฝ่ายมืดอะไม่อยู่แล้วไปแล้วเขาก็น่าจะ คลายออกมาได้ซึ่งมันจะมีอยู่อีก ไม่มากเท่าไหร่ที่เหลืออยู่ที่ปฏิบัติการอยู่นะคะ ห่างๆแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่จอน